สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Sky ATP อีกแล้วนะครับ เย้ 안녕하세요 วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้นะครับเราจะมารีวิว cushion ตัวดังนั่นก็คือ Jung Saem Mool กับ LANEIGE นั่นเอง ซึ่งกายไปดู Beauty Blogger เขารีวิว Jung Saem Mool กับ LANEIGE แล้วก็เห็นแบบใต้คอมเมนต์ของ Beauty Blogger ว่ารีวิว Jung Saem Mool กับ LANEIGE ด้วยหน่อยได้ไหมคะ อยากให้แบบเห็นความแตกต่างของสองตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวดังเนาะ วันนี้กายก็เลยอยากจะมาลองรีวิว Jung Saem Mool กับ LANEIGE ที่อยู่ในกล่องนะครับพอดีเพิ่งสั่งมาเนาะซึ่งตัว Jung Saem Mool เนี่ยกายได้ทำการรีวิวแยกไปแล้วเนาะ LANEIGE ที่กายซื้อมาเนี่ยกายซื้อมาแบบ refill อะไม่ได้เป็นตลับไอ้นี่นะ เพราะว่ากายกลัวว่าถ้าสมมติว่าสีมันไม่ตรงกับสีผิวเราเราก็จะเสียดายใช่ไหมเพราะว่ามันแพงมากกายก็เลยซื้อแบบตลับ refill มาก่อนดีกว่ามาลองใช้ดูก่อนเนาะเพื่อ มัน ไม่ดีหรือว่ามันดียังไง เราจะได้ไปต่อได้ถูกสมมติว่ามันดี เราก็จะได้ซื้อเป็นตลับใหญ่ไปเลยเนาะมาดูที่ตัวนี้ก่อนตัวนี้นะครับ สีของเขาจะเป็นสี medium deep ก็เป็นสีต่ำสุดของเขาเลยเนาะ ส่วนตัว LANEIGE นะครับจะเป็นสี N35 ซื้อรุ่น Glow มานะครับเป็นตัว glow เหมือนกันเนาะแต่มันจะได้เปรียบเทียบง่ายเนาะซึ่งเขาอะเคลมไว้ว่าใช้ไประหว่างวันเนี่ยแล้วสีไม่เปลี่ยนแล้วก็ไม่ drop ระหว่างวันด้วยนะครับมอบความชุ่มชื้นให้กับผิวเนาะแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงสมาร์ทโฟนหรือว่าแสง UV อะไรต่างๆเนาะตัวนี้เขาก็มีกันแดดมาให้ด้วยนะครับเหมือน Jung Saem Mool เลยโอเคทีนี้เราจะมาลองบนผิวกันนะครับขออนุญาตทา สกินแคร์แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้ใช้สกินแคร์ไม่เยอะนะครับเพราะว่า อะไร เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหน เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองที่ตัว Jung Saem Mool ก่อนเลยเนาะลองครึ่งหน้าเนาะข้างนี้ก่อน สีของ Jung Saem Mool จะเป็นสีที่สว่างมากสว่างสว่างมากเลยจะใช้นิดเดียวพอ โอเค tap เห็นปะ มันสว่างกว่าผิวมากเลย ต้องระวังนะเวลาแบบ ทาเพราะว่ามันจะ ทำให้หน้าเทา จะไม่บิวเพิ่มนะเพราะว่าผิวหน้ากายแบบไม่ได้เป็นอะไรมากเป็นรอยสิวนิดๆหน่อยๆอ่ะขอเพิ่มนิดนึงก็ได้ตรงรอยสิวเนาะ เยอะอยู่นะ โอเค เห็นปะ ดูความดูคอกับหน้านี่ ขอทาคอนิดนึง ก็จะประมาณนี้เนาะ สีก็จะสว่างกว่าหน้าประมาณเฉด2เฉดว่าเขาให้ความเห็นปะเขาให้ความที่แบบผิว glow มาก ผิวเนียน ดูแบบเล่นแสงมากๆนะครับ ต่อมาเราจะมาลองตัว Laneige กันครับ แล้วก็เปิดมาชื่อ ปึ๊บ สีเข้มมาก อันนี้จะเป็นสี N35 นะครับ ขอย้ำ ขอสวัสดีให้ดูกัน ทุกคนดู ช่วยด้วย อ่ะ ยังไง มันเป็นแบบกลืนไปกับสีผิวเลยอะเราจะมาลองบนผิวกันนะครับ เหมือนไม่ได้ทาเลยอะ ลองบิว รู้สึกว่า จะเข้มกับผิวเรานะ N35 เรากลัวซื้อ N31 มาแล้วมันลอยอะเราลอง tap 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 หอมอะหอม รู้เลยว่าใส่น้ำหอมนะ ใครที่แพ้น้ำหอมก็ ลองดู ชอบแบบ texture เขาอะเฮ้ย ได้นะ อุ้ยได้เลยอะ ขออนุญาต เปิดหัว เป็นไงทุกคน สีเขากับผิวอะ คือมันก็เข้มแหละ แต่มันเข้มที่แบบ เข้มที่โอเคอะ ใครที่กลัวหน้าลอยมันก็ใช้ได้ เป็นไง แต่พอทาไปแล้วมันสวยเลยนะ ขออนุญาตบิวเพิ่มเพราะว่าชอบมาก
A few moments later.
ดูสี Jung Saem Mool เข้มสุด ก็ยังขาวอยู่ แต่ Laneige แบบดูดีชอบมากชอบ Laneige มาก Laneige คือแบบเอาไปเลย ผิวดูฉ่ำดูแบบเหมือนกินคอลลาเจนมา100 ปี ขออนุญาตทาลิปทาตัวนี้เป็นตัวบำรุงก่อน ให้มันแบบมันๆพอ ต่อมานะครับเราก็จะใช้ตัว Holika Holika สีอะไรก็ไม่รู้อะ สักอย่าง 408 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ติดทนมาก โคตรๆวันหนึ่งแบบไม่หลุดอะ เราจะไม่เซตแป้งนะ เพราะว่าจะได้ลองตัว cushion ไปว่ามันเป็นยังไง ระหว่างวัน เนาะ โอเคครับ เดี๋ยว กลับมาอีกที 6 โมงเย็นเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ จากที่ผ่านไปเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ เรื่องความติดทนนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้เคลมมานะว่าติดทนมาก แต่ว่ารู้สึกว่าติดทนดีนะครับ อันนี้ให้คะแนนเลยครับ ต่อมานะครับ เรื่องสีเนาะ ฝั่งนี้จะเป็น LANEIGE ฝั่งนี้จะเป็น Jung Saem Mool Jung Saem Mool อ่ะจะเป็นที่บอกว่าในคลิปก่อนแล้วแหละว่าตัวเนี้ยขาวขาวเลย ก็ยัง ขาวอยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเข้มไปนิดนึง แบบมันเข้มกว่าสีผิวกายไปนิดนึง น่าจะใช้สี31รอดมั้ง อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจเลย แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยเข้ม กว่าสีผิว กายอยู่เนาะ แต่ อันเนี้ย medium deep เนี่ยก็ขาวกว่าผิวกันเหมือนกัน อยากรู้ว่าถ้าผสมกันอะผสมได้ป่ะทุกคน cushion ผสมกันได้ไหมอะเออใครก็ได้เม้นให้ความรู้หน่อยว่า cushion ผสมกันได้ไหมติดแมสไหมเรื่องติดแมสไหมนะครับเราจะเอาแมสให้ดูกันเลย นี่ Jung Saem Mool เนี่ยแทบไม่ติดแมสเลยนะทุกคนเห็นปะ เออ Jung Saem Mool แทบไม่ติดแมสเลยฝั่งเนี้ยแทบไม่ติดแมสเลย แต่ว่าตัว cushion ของ LANEIGE ติดแมสเป็นจำนวนมากอยู่เหมือนกัน ติดแมสเลยอะก็ประมาณนี้แต่ว่าตัว cushion เขาไม่หลุดนะไม่ใช่ไม่หลุดแต่ว่าเขาก็ยังเกาะผิวอยู่ แต่ว่ามันติดแมสแค่นั้นแหละ ความแตกต่างเขาอะก็ ไม่ได้แตกต่างกันมาก เออ รู้สึกแบบ อันเนี้ยรู้สึก เหนอะนิดนิดเดียวอะรู้สึกเหนอะมากกว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้จะมีความแบบ ไม่เหนอะมาก ก็รู้สึกว่าควรตำทั้งสองตัวเลยถ้าสีผิวตรง Jung Saem Mool ก็ดีมาก คือดีเลยอะใช้หลายครั้งละ แล้วก็อันนี้เพิ่งใช้ครั้งแรก อันนี้ก็คือดีเลย สีดีอะไรดีหมดดี แต่เข้มกว่าผิวกายนิดนึงแค่นั้นแหละ สรุปว่าควรตำทั้งคู่นะครับสองตัวนี้ควรมีไว้ติดบ้านเดียว ยังไงเดี๋ยวน่าจะซื้อสีใหม่มาลอง ใครที่สงสัยอยากให้ทำคลิปอะไร คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมก็อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe กด ไลค์ให้กายด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย